ครับผมสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมสวัสดีกันวันวันพ่อนะครับวันที่ห้าธันวาคมนะครับก่อนอื่นนะครับรบกวนติดศูนย์ห้าห้าศูนย์ทุก ทุกหุ้นนะครับที่เล่นนะครับ โอเคนะครับมันคลิปนี้เป็นแนวทางการวิเคราะห์ วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี หลังจากเดินมาน่าจะเป็นอาทิตย์และเด่นนะเมื่อวานสลบครับไม่รู้หายไปไหน <laughs> โอเคครับเมื่อวานฮานอย วี ไอ พี นะ ออกหกหนึ่งเก้า หกหนึ่งเก้าแปดสองเมื่อวานสังเกตไหมฮานอยทั้งสามฮานอยเลย สิบแต้มหมดเลย ไอ้ทั้งสามหมายถึงว่าตั้งแต่ วี ไอ พี ปกติธรรมดานะครับไม่รวมเฉพาะกิจสิบแต้มหมด โอเคครับหลังจากสิบแต้มของ วี ไอ พี สิบแต้มหลังจากที่ผมเคยบอกไปมันจะมันจะตามศูนย์เนาะอันนี้มันศูนย์บนล่างเลย เสียงรถนักบินประจำหมู่บ้าน ขอประทานโทษนะครับขอประทานโทษด้วย โอเคนะครับมันศูนย์ชนกันก็จับศูนย์ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้เด่นศูนย์ครับ และอย่างผมดูตัวบน บนนะบนมันจะมา บนน่ะมันจะมาหกหนึ่งหนึ่งหก ผมก็เลยงวดที่แล้วไอ้รอบที่แล้วมันมาทั้งหกทั้งหนึ่งงวดนี้คิดว่าหกน่าจะยังอยู่ผมก็เลยจับแล้วจับร้อยใส่หก โดยประมาณนะครับ ฟันศูนย์นะ ศูนย์ศูนย์เลยเพราะมันชนกันสองชนกันเลยก็ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เอ้ยเสียวเสียว ไอเสียงรถ ศูนย์เก้านะ อย่างงนะอย่างงนะ <laughs> แล้วก็รบกวนใส่ร้อยหกเนาะใส่ร้อยหก ไม่หลักร้อยไม่หกก็หนึ่งน่าจะยังน่าจะคงอยู่นะแต่ผมชอบหก ไม่ใช่หกแล้วไปเช็ดเองนะไม่ใช่นะ ชงเองกินเองตบเอง <laughs> โอเคครับกันหนึ่งหางครับ กันหนึ่งหกหกหนึ่งครับในเมื่อมันมันเดินดีนะมันไส้มันอะไรกันมาติดไว้หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับ โดยประมาณนี้ครับฮานอย วี ไอ พี ซึ่งคนดูน้อยมากที่สุดฮานอย วี ไอ พี นะไม่ค่อยมีแต่ก็ไม่เป็นไรครับยังลงต่อครับเพราะว่าตอนนี้กำลังต้องทำชั่วโมงเพื่อให้ได้ครบ สี่พัน ชั่วโมงสำหรับเพื่อให้ได้เป็น ให้เข้าเข้ากฎเกณฑ์ของ YouTube เพื่อจะได้มีรายได้ครับแต่คงอาจจะเป็นไม่สิ้นเดือนก็คงหลังปีใหม่เนาะ โอเคครับฮานอย วี ไอ พี ออกผลหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ คลิปต่อไปจะเป็น มาเลเซียแล้วก็ลาวสตาร์วันนี้ลงห้าหุ้นไอ้ห้า ห้าลอตโต้เขาเรียกลอตโต้แล้วกันเพราะว่าไอ้มันไม่ใช่มันไม่เหมือนหุ้นมันเป็นลอตโต้ โอเคนะครับขอให้รวยฮานอย วี ไอ พี นะครับผมจากช่องอาร์ตนิเคอิคันเทพครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับฝากบอกพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาด้วยนะครับใครไลค์ขอให้รวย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 ครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับ